ละครยอดเยี่ยม อีสาระวีช่วงโชติจากบริษัท Exact จำกัดออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5
หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก
สามีตีตราจากบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ
รอยรักหักเหลี่ยมตะวันรอยฝันตะวันเดือดจากบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
永遠に続く愛を願う。
ลูกทาสจากบริษัททีวีซีนแอนด์พิกเจอร์จำกัดออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
คนที่ฉันต้องการถึงแม้จะมี
สุสานคนเป็นจากบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7
โดดเดี่ยวทุกทรมานกับความเดียวดาย
เนตรนาคราชจากบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7
ฝังลงไปลึกลงไปในใจ